ເຊີມາແລ້ວບໍ່? ໄປຫຼິ້ນນຳເຊີບໍ່? ໄປ ໄປ ໃສ່ເອົາເກີບນະ. ຢູ່ນີ້ບໍ່ຊະ? ໄປໄດ້ ເອົາເມືອໄປໃສປະ? ບໍ່ໄປກໍຢ່າເນາະ. ໄປໃສ່ ໃສ່ເກີບ ໃສ່ເກີບ. ເອົ້າ ຮະ? ໂປ້ບໍ່? ຢ້ານເດ້. ໃສ? ໂອ້ ປາບໍ່ນີ້? ຮະ? ກ້າບໍ່ລູກນະ? ໂອ້ ນີ້ ເອົາໄປໃຫ້ລຸງເດີ. ໃສ່ລຸງເດ້ ໃສ່ລຸງເດ້ ເອົາໄປໃຫ້ລຸງໄປ.
ມີຫຍັງຫັ້ນ?
ເຮົາມີແນວໃຫ້ໄດ໋ ສາວວິນ.
ກິນນີ້ອັນໃຊ່ອັນນີ້
ໄປນີ້ເມືອຮອດແລ້ວ.
ເອີ ບໍ່ແລ້ວ ວ່າເພິ່ນເອົາມາ
ໃຫ້ລຸງດູຫະ.
ໂອ້ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ໄດ້ຫຍັງໃຫ້ລຸງນະ?
ຕາປຽກມັນຍິ້ມຍິ້ມຢູ່.
ເປັນໄປ
ເຊີ ເຊີຢູ່. ຈັກເປັນຫຍັງ ບໍ່ຫຍັງກໍວ່າແຕ່ເຈັບ.
ເພິ່ນເອົາສັງມາໃຫ້?
ອາຫານປ່າ.
ໂອ້
ຫາກທ່ານໄດ້ເປັນໄດ້ເອີຍ ແມ່ຕູ້ຫາກະເຮັດ.
ນັ້ນຫາເຮັດແຕ່ກັບມາເລີຍນະ.
ຮະ? ໃສ ເຮັດຫຍັງລູກນະ? ຫື? ເອົ້າ ໂອ້ຍ ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ເອົ້າ ປິກໆ ບໍ່? ບໍ່ ອູ້ ວິນເນີຂັບລົດກະເປັນບໍ່? ເອົ້າ ເອົ້າ ສາເຫດແທ້ອັນນີ້ ວິນເນີຊິໄປໃສ? ຢ່າກົດມັນລູກຫຼານ ຢ່າກົດມັນ. ດຽວແມ່ພາໄປ. ວິນເນີຊິໄປໃສ? ຫື? ວິນເນີຊິໄປຫຼິ້ນນຳເຊີບໍ່? ອັນນີ້ຮະ ຢ່າເຮັດລູກຫຼານ ຢ່າເຮັດ. ໄປ ໄປ ຢ່າກົດໄປ ຢ່າກົດມັນ ຢ່າກົດມັນ. ເອົາ ຕອນນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຜູ້ມືດຄຶ້ມມາແລ້ວທາງໃຕ້ຜູ້ ປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ວິນເນີບັດໄປຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍເຊີ ປ້າລຸງເອີຍ ຢ່າຂີ່ລົດ. ເຮີ້ຍ ຂຽບນະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງນະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ. ໃສ ເຮັດເບິ່ງດູ ສະບາຍດີປ້າລຸງເປັນຢູ່ບໍ່ນີ້? ເຮີ້ຍ ເອີ ເຊີກໍສະບາຍດີກ່ອນປ້າ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີປ້າລຸງ FC ກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ເປີດຄລິບອອກມາກໍພົບພໍ້ກັບວິນເນີນ້ອຍເລີຍ. ມື້ນີ້ຄົນຂີ້ແອບ ມື້ນີ້ປ້າລຸງເອີຍ ອາລົມບໍ່ຄ່ອຍດີ ມື້ນີ້ແອບໄປເບິດຫັ້ນເດີຍ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່. ຄັນໃຜບໍ່ສະບາຍດີແມ່ບໍ່ໃຫ້ໄປນຳເດີ ມື້ນີ້ເດີ. ໃສ່ແມ່ເກີບບໍ່ລູກອະ ເຊົາແລ້ວບໍ່ຕີນນີ້? ຕີນເຊົາແລ້ວ. ຊົບເກີບໃສ່ ນີ້ຕີນວິນເນີໃກ້ຊິເຊົາແລ້ວ. ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ຖືກ ເອົາເຂົ້າໃໝ່. ຊົບໃໝ່ອີກ. ຊົບເຂົ້າ ໂອເຄ ເກັ່ງຫຼາຍ. ສຽມຊັບເພິ່ນປ້າລຸງເອີຍເນາະ ຍັງບໍ່ເຊົາຢູ່ ຍັງບໍ່ເຊົາຄັກປານໃດ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ ບາດໜຶ່ງ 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 ແມ່ພາໄປເລີຍ. ວິນເນີຊິໄປຫຼິ້ນນຳເຊີບໍ່? ເຊີມາແຕ່ໂຮງຮຽນແລ້ວບໍ່ຜູ້? ຮະ ດຽວເບິ່ງເຫັນເອື້ອຍເຊີເປີດຮ້ານ ເຊີມາເດ້. ໃສນົກນະ? ໃສ ໃສນົກນະ? ຫື ກັບພໍ່ລີແມ່ຕຸ້ຍເພິ່ນ เอาส้มเห็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อเห็ดนำเพิ่น ซื้อเห็ดนำคนมาขาย ส้มเห็ดตุ้ยหนึ่ง แล้วกะหากะเฮ็ดยังบ่ทันส้มซ้ำ ว่าสิเอาไปให้ลุงจันทร์เพิ่นว่าเนาะ ให้ป้า ให้น้องเชอ บิด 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 วินเนอร์ ไป สบายดีป้าลุงแน่ เอ้า เอ้าเฮ้ย ไป เอา สบายดีป้าลุงแน่ ไป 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 อ่ะ สบายดีแน่ อู้ หมา มื้อนี้หมาลงอาบน้ำนะเนอะ นี่ เอ้ย ฮ้องด้วย ไล่ดู ไล่มานี่ ฮะ เจ๊ซะ เจ๊ นี่บ่นะ ฮ้องด้วย ฮ้องนี่ดู นี่มาแต่ไสน่ะ ฮะ ไปไสบอกเอื้อยแน่ ฮะ เจ้อจ้ะ ไปซะ ไป สบายดีป้าลุงแน่ ไป เอาตาหวานให้ป้าลุงแน่บาดหนึ่งซะ บ่สบายดีกะ เนอะ ไปบ่ ไปเชื่อบ่ บ่ไปก็อย่าซะเนาะ ไปเมือไป เจ็บท้องบ่ วินบ่กินข้าว บ่กินมัมๆ เลย เอาตาหวานให้ป้าลุงแน่บาดหนึ่ง ยิ้มหวาน เจ็บท้อง ไปเมือไปซะ ไป บ่ไปก็อย่าเนาะ เมือนำตุ้ยเนาะ ไปไสซะ ไปไส ฮะ เนอะ เชอ ไปนำเชอบ่ อ่ะ สบายดีป้าลุงบาดหนึ่ง สบายดี โอ้ย คนงอแงมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย บ่สบายดีป้าลุงซ้ำ อันนี้ ห่าน เฮ้ย ตกแล้วนี่ นี่ นี่มาลงน้ำเลยเนอะ นี่ อ่ะ สบายดีป้าลุง สบายดี สบายดี เด้อ รถไปขี่นำเชอบ่ อ่ะ ตาหวานให้ป้าลุงบาดหนึ่งซะ บ่หวานบ่ ยิกคิ้วก็ได้ซะมื้อนี้ ยิกคิ้วได้บาดหนึ่ง ยิกคิ้ว เอ้าเฮ้ย ถิ่มเกิบบ่นี่ ถิ่มเกิบบ่ ฮะ ถิ่มเกิบแล้วสิได้ไปนี่ ฮะ <laughs> บูดแท้อันนี้ ยิ้มให้นี่ก็บาทหนึ่ง โอ้ ฮ่า จับนี่ไม่ลูก แม่สิล้มเลยนี่ จับ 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 ไป ไปซะ ไป ไปเฮือนเชอเนาะ เนาะ อ่ะ ใส่เกิบ ใส่เกิบ ยิ้มหวานให้ป้าลุงบาทหนึ่ง พอมีแฮง เออ บ่ยิ้มก็บ่ยิ้มซะป้าลุงเอ้ย มื้อนี้บ่ได้เบิ่งยิ้มหวานวินเด้อ วินบ่ยิ้มหวานให้เลยมื้อนี้ ซบเข้า ยิ้มหวาน <laughs> รักยิ้มหวานบ่ รักยิ้มหวานให้ป้าลุงบ่ ส่งจุ๊บเลยสะ นี่คิ้วเลยสะ ตบมือเลยสะ โอ้ย โอ้ย ลงมายังอันนี้ ไป บอกป้าลุงเลย ไปเชื่อบ่ ให้เชื่อมาเลย ฮะ ไปเด้อ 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 เชื่อมาแล้วบ่ ไปดินน้ำเชื่อบ่ ไป ไป ใส่เอาเกิบนะ ไปได้ดินอยู่นี่บ่สะ เอาเมือไปใส่ปะ บ่ไปก็อย่าเนาะ ไปใส่ ใส่เกิบ ใส่เกิบ เอ้า ฮะ โป้บ่ ย่านเด้ ย่านเด้ ไป เฮียงนะ ไปลูกไป ไป ใส่เอาเกิบนะ ผู้เชื่อมาเลย ผู้เชื่อเปิดร้านเลยผู้ ใส่เกิบ ใส่เกิบ โอ้ย ชอบเกิบใส่ เชื่อ ใส่เอา โอเค ไปขึ้นรถบัดนี้ ขึ้นรถ ไป ขึ้นรถ ไป ไปกันเลย ไปกันเลยใช่ อึ๊บ ทางเปื้อนแท้เนย เปื้อนเนาะ
บัด
เปื้อน ใช่ปลานะ ใช่ โอ้ ปลาบ่นี่ ฮะ
กาบ
กาบบ่ลูกนะ ฮะ นับดูจักโตกับกาบ ฮะ อ๋อ กับกาบลอยน้ำพู้น เห็นบ่วิน กับกาบลอยน้ำเนาะ
น้ำ
ลอยน้ำต้มๆ บ่ ลอยน้ำต้มๆ ต้มๆ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ขี้ตม ขี้ตม เปื้อน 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 ต้ม ให้เชอเด้ ให้เชอน่ะ ให้เฮือนเชอเด้ ใส่ ใส่ ใส่เฮือนเชอเด้ เอ้า เอ้า โอ้ย ดีๆ นึกว่าล้มได้นี่ ล้มได้นี่ เอ้า เอ้า เชือกได้บ่เนี่ย เฮ้ย เชอบ่นะ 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 เฮ้ย กิ๊กกิ๊กกิ๊ก โอ้ย โอ้ นี่ เอาไปให้ลุงเด้อ ใส่ลุงเด้ ใส่ลุงเด้ เอาไปให้ลุงไป
นี่ยังไง
แหวะเบิ่ง
เฮามีแนวให้ได้ สวิน
กี่ดีกันใช่อันนี้
<laughs> วันนี้เมือฮอดแล้ว
เออ บ่แล้ว ว่าเพิ่นเอามา
ให้ลุงด้วยค่ะ
โอ้ ขอบใจ ขอบใจ
ได้ยังให้ลุงน่ะ
ตาเปียกมันยิ้มยิ้มอยู่
เป็นไป
เชอ เชออยู่ ยากไปยัง ไปยังก็ว่าจะเจ็บ
เพิ่นเอาช่างมาให้
อาหารป่า
โอ้
หากท่านได้เป็นได้เอ้ย แม่ตู้หากะเฮ็ด
นั่นหาเฮ็ดแต่กับมาด้วยนะ หมอพีก็ยังชุดอยู่
แน่นแล้ว โดย สบายดี
แต่กับข้าวยังบ่มีข้าว
ระวังรถล้มเด้อ เด้อ ห่านไผสิฮู้เนาะ
ข้าวยังหุง ข้าวหุงอุ่น ข้าวมันอุ่นอยู่ปะ
เจาะเราเลยบอกว่าอยู่ท่านได้เป็น ท่านได้เป็น
ฮะ
แฮกเกอร์เลยดิ
ยังบ่ได้เป็นบ่จ้ะ
เอ้า ว่าแล้วหา
หากะเฮ็ดใหม่ โอ้ยเนาะ
อ่ะพี่นะ เอาว่าขนมปังใส่นมนี่ เอาไว้
มีหยังดีอันนี้ฮะ
สบายดี
สบายดีนะลูก สบายดี จักปีแล้วอันนี้ คือใหญ่แท้มื้อนี้น่ะ
มึงเนี่ยเสื้อเปื้อน
บ่วิน
มุกกุ๊บมุกกุ๊บ
มื้อใดก็ มื้อใดก็มื้อนี้น่ะ
เฮ้ย อันไหนช็อกโกแลต
มาเอาทางนี้แล้ว
มาเอาทางนี้
บ่ได้ให้กันนะ ลิน ให้ช็อกโกแลตเจ้าเด้
ให้ช็อกโกแลตนั่น
แม่มันช็อกโกแลต
ให้ช็อกโกแลตนะลูก
อยู่ใช้ป้าไปรถนะเบิ่ง
มึงแน่เสื้อนะมันยังเปื้อนแท้
ช็อกโกแลตดูไบเจ้านะ
แล้ว
เบิดแล้ว
กินอยู่ไส
รถ
เออ
เฮ็ดไอ้นิวถือมาอันหนึ่งบ่
เอามาชื่อสองอันบ่ มันกิน
ไปให้ป้าเบิ่งดูหน่อยวิน วิน
ป้ากัดแต่ตัวมา
ใจ ใจก่อน ใจก่อน
เออ
เรียบร้อย <laughs> ใจ
โอเค
นี่
ให้ป้าเบิ่งดูเจ็บไส เจ็บไสลูก
มาสิตัดค่ะ
ไปให้ป้าเบิ่งดูหา ให้ป้าเบิ่งดูหา
เจ็บ
เจ็บ เจ็บไส
มาสิตีเติมนี่มา เจ็บกะ
นี่ปันกัน
เออ วิปันกัน <laughs> กินหยังก็แซ่บบ่ดอกกันพ้อกันนะ
นี่ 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 นี่
บิปันกัน
บิปันกัน
ลุงจอยแบ่งมาให้เอา
แกงเห็ด เมียงน่ะ
สาวเหยื่อน่ะ
อ๋อ
มาเอามา
สาวเอาไปเลยสาวอ่ะ
บ้านนี่ก็กินแกงซานบ่ อันแม่ตู้สีจอยฝากมาให้
นี่ นี่
ยังไงมากินได้ลูก ไปให้ป้าเบิ่งดูหา เจ็บน่ะ
มาสิ
เจ็บใช้ให้ป้าเพี้ยงให้ดู
มาสิ มากินหมากนี่นะ หมากนี่วินหมาก
บ่ มันสิล้มได้ลูก มึงในอาคำท่านแน่นๆครับ
ระวังล้มเลย
มาให้ป้าเบิ่งดูหา เป็นหยังตีนนั่น บอกป้ารู้ ถอดออกว่าเกิบ ถอดออก ป้าพี่ มาพี่ มาให้ป้าเบิ่งพี่มา เจ๊เบิ่ง หุงข้าวบ่
บ่ ข่อยใส่ ข่อยหุงไว้ เดี๋ยวมื้อไปกิน แล้วข่อยใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ มีหยังอันนี้ หมากลองกองยังคืออัน ลุยริ้วอยู่ มื้อแรกเพิ่นมาแต่หาเห็ดหาหอน่ะเชื่อ
เออ ตีนขาดเฮ้ย เล็บปูดออก
<laughs> เล็บจนออกได้น่ะ
เล็บเหี่ย
มากินให้มากินซะลูก
ให้มา ให้มา เดี๋ยวป้าเอาไม้ให้ ให้มาน้ำมือน่ะ เออ
มีหยังกาเฮ็ดแอบ เฮ็ดหยังเฮ็ดเจ็บ เฮ็ดหยังไปเบิด
ลงเลยแม่
บ่ดอก ໜ້າມັນດູມັນໆໂພດ.
<laughs>
ດີແລ້ວຕີນບໍ່ຂາດເບິດພວງ.
ฮ่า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 
ເກົ້າ.
<laughs> ມີຫຍັງອະ?
ເອົາກິບໝູ່ມາ.
ເອົາກິບໝູ່ມາຫວາ?
ສາວຄູໜີບໃຫ້. ແລ້ວກໍເລີຍວ່າບໍ່ແມ່ນກິບເຈົ້າ ເອົາໄປຄືນໝູ່ເດີ້ ຍັງ
ເອົາຄືນແລ້ວບໍ່ລູກ? ມັນແມ່ນກິບໃຜລູກ?
ລືມ
ບໍ່ຈັກຄືກັນ. ສາວຄູກໍບໍ່ຊົງຊິຈັກຄືກັນດອກອາວ່າ. ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນະລິນ. ຮຽນຫຍັງມື້ນີ້ນະລູກ? ຮຽນຫຍັງ? ບໍ່ນາງ?
ຮຽນນັບຫຍັງ? ນັບເລກບອກລາວ.
ນັບເລກ one two three ບໍ່? ມີຫຍັງຊະ?
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເຮັດ ເຮັດ ເຮັດ.
ໃຫ້ນ້ອງວິນໄປນຳບໍ່? ໃຫ້ນ້ອງວິນໄປຮຽນນຳບໍ່?
ໄປໄດ້ ກໍຢາກກໍໄປເນາະລິນເນາະ.
ເອີ ຢາກໄປໄດ້ບໍ່? ມີເພື່ອນເຊີຍ ຢູ່ຄົນລະຫ້ອງ.
ຄົນລະຫ້ອງ ເອີ ຢາກຫ້ອງ 3 ລາວໃຫຍ່ເດ້. ເອີ ຫ້ອງຈະຄູ່ສຳພັນແຫຼະ.
ເນາະ.
ເອີ ມີໄປວັນຈັນ.
ມາກິນໄດ້ລູກ ມາພີ້. ເອີ ມີທັນໄດ້ໄປບໍ່ ເອີ ມີນະ?
ວັນຈັນ.
ມາໄວ້ລູກ. ຫຍັງເດ້ບາດນີ້? ປ້າ ຮຽນບໍ່? ໃຫ້ນ້ອງຂຽນບໍ່? ຮຽບຮ້ອຍເລີຍ ປຶ້ມຫົວນີ້ນະ. ດິນ ດິນ ຂຽນເປັນບໍ່ ກ ໄກ່ນະ? ບອກນ້ອງຂຽນແດ່ລູກ. ຈັບມືນ້ອງຂຽນໃຫ້ ກ ໄກ່ນະ. ຂຽນໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງດູ. ເອີ ວິນເອົານີ້. ຈັບ ຈັບລູກ ຈັບ.
ໃຫ້ລູກ ລູກກິນນ້ຳບໍ່ ກິນລູກ.
ກິນແລ້ວບໍ່ນ້ຳມາລູກ? ດິນກິນເລີຍ. ກ ໄກ່ ກ່ອນ ຂຽນໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງດູ ກ ໄກ່ນະ. ຫຍັງເດ້ນີ້? <laughs> ຮະ? ງົວບໍ່? ເອີ ໂຕຫຍັງດິນນີ້ນະ? ຂຽນ ກ ໄກ່ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່. ຂ ໄຂ່ບໍ່? ກ ໄກ່ໄດ້ຊິລູກ. ໂອ້ ດື້ແທ້ວິນເນີນີ້. ກ ໄກ່ບໍ່ນະ? ເກັ່ງ. ເອີ ລິນຂຽນ ກ ໄກ່ເປັນແລ້ວອັນນີ້. ວິນ ຕົບມືໃຫ້ເອື້ອຍເຊີແດ່. ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ. ກ ໄກ່ບໍ່ນາງຫັ້ນນະ? ງາມ. ຂ ໄຂ່ເດ້ບາດນີ້. ຄ ຄວາຍ. ລິນຄືຂຽນເປັນແທ້ລິນນີ້. ຂຽນເປັນແດ່ ຫາກຍັງບໍ່ທັນໄດ້ງາມປານໃດປ້າລຸງເອີຍ. ໂຕຫຍັງນາງນະ? ງ ງົວບໍ່? ງ ງົວບໍ່ນະ? ຕ້ອງແປອັນນີ້ໄດ້ ອັນວ່ານັ້ນລາວກໍ
ເອີ ຕ້ອງແປໄດ້ ແລ້ວທ່ານນີ້ ທ່ານນີ້
ເອີ ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງອະ ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງອະ.
ດຽວແມ່ມາສັບເຂົ້າໃຫ້ເດີພີ່ເດີ.
ໂດຍຈ້ະ. ເອີ ດິນໃຫ້ສະບາຍ ອັນລະບາຍສີເດີລູກເດີ.
ນີ້ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ອັນນີ້ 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 ກິນ.
ສອນກັນບາດນີ້. ວິນໄປບໍ່? ວິນໄປຮຽນນຳນ້ອງ ໄປຮຽນນຳເອື້ອຍເຊີໄປບໍ່?
ເອີ.
ໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່? ຮະ? ເອີ ບໍ່ສາ ເວົ້າໃໝ່ດູ ໄປບໍ່ ໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນນະ?
ໂດຍ.
ໂດຍເນາະ ດິນເນາະ ຄັນໄປໂຮງຮຽນເພິ່ນໃຫ້ໂດຍເນາະລູກເນາະ. ມຶງແມ່ຂຽດໄປຊິດິນ. ຕົບມືແດ່ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ. ອູ້ ໄອ້ເຊີຂຽນເປັນແທ້ອັນນີ້ເນາະ. ຟ້ອນໃຫ້ປ້າດູແດ່. ໂອ້ຍ ຟ້ອນດູ ຟ້ອນໃຫ້ລຸງເບິ່ງດູ ເຮັດໄດ້ຟ້ອນ.
ມາເອົາ ມາເຂົ້າແລ້ວລູກເດີ.
ກິນເຂົ້ານຳປ້າໄປ.
ເຫັນຕົວນີ້ບໍ່ເຫັນຊັດໆ.
ເຫັນບໍ່ເອີຍ ນິວເອົາໝາກເຄັງມາໃຫ້ນະ.
ເຫັນຢູ່.
ອັນໝາກເຄັງອັນພົວໜຶ່ງດອກ ໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍລາວກິນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເມຍອັນບ່າວຈິດເພິ່ນເອົາໃຫ້ເຊົ້ານີ້.
ກິນເອງ.
ໄປ ໄປກິນເຂົ້າໄປ ໄປ ໄປກິນເຂົ້າໄປລູກໄປ. ມຳໆ ໄປ ນ້ອງຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເລີຍແຫຼະນະ ແອບ. ນ້ອງວິນນະມາແຕ່ບ້ານ ແລ້ວກໍທັນໄດ້ກິນເຂົ້າເລີຍ.
ມາໄວ້ ແມ່ຈັບປາທູຫາພີ່ເດີ ນອກພີ່ເດີ.
ເໝາະ ເໝາະບາດນີ້ປ້າເອີຍ. ນີ້ເດ້ໝອນນີ້ນະ. ກະທັບກະເທຍກັບນ້ອງເພິ່ນນະ. ເອົາໝໍ້ລົງບາດນີ້. <laughs> ເອີ ຫື ຫື ເຊັດບາດນີ້ ເຊັດ ຄໍຫັກບາດນີ້ ຫື ມຶງເດ້ປ້າ ດຶງກັນນະ <laughs> ມຶງເດ້ ໂອ້ຍ.
ນົມບໍ່?
ກິນນົມບໍ່? ນົມແມ່ມ ອາບໍ່ໄດ້ເອົາມາໄດ້ແມ່ມນະ ບໍ່ມີ. ອຶບ ເດັດບາດ ເຊັດ ເຊັດບາດ ໄປ ໄປກິນ ໄປກິນ.
ແມ່ມ
ບໍ່ມີແມ່ມນະ. ເອົານົມແປ້ວໄປ ໄປເອົານົມແປ້ວໄປ
ແປ້ວ
ໄປເອົາແປ້ວໄປ
ແປ້ວໄປ
ໄປລູກໄປ
ແປ້ວໄປ
ລູກໄປເອົາແປ້ວໄປ. ອຶດ ອຶດບໍ່? ວິນ ເຮັດລະວັງຖືກຕີນເດີ ເດີ ໄຫ້ແກກໆອີກເດ້.
ອຶດ ອຶດ ອຶດ.
<laughs> ໂອ້ຍ ໃສ່ ອຶບ ອຶບ ນ້ອງບໍ່ກິນ ກິນເອງບໍ່? ນ້ອງບໍ່ກິນ ກິນເອງ ເອົາໃຫ້ນ້ອງ ນ້ອງບໍ່ເອົາ ກິນເອງລະເຮັດ ເສຍເວລາອີກ. <laughs> ເອີຍ ໄປ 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 ໃສ່ປ້າລຸງເອີຍເນາະ ໃຫ້ສອງເອີຍນ້ອງເພິ່ນຫຼິ້ນນຳກັນກ່ອນ ຈັກໜ້ອຍກໍຊິພາວິນເນີກັບແລ້ວ. ເພິ່ນບໍ່ມີໝູ່ ປ້າລຸງເອີຍ ຢາກມາຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍ. ກິນ ກິນ ໄປໃສ່ປ້າລຸງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍລ່ຳລາປ້າລຸງກ່ອນເດີເນາະ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ຄລິບນີ້ສະບາຍດີ ເອີຍ ເຊີ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ວິນເນີ ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່.
ດີ.
ບອກນ້ອງແດ່.
ດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ທຸກ່ອນ ທຸກ່ອນ
ທຸ ໂອ້ຍ
ທຸກ່ອນ ລະວັງຖືກຕີນນ້ອງເດີລູກເດີ.
ເຈັບບໍ່ວິນນະ?
ໄປແລ້ວ ບາຍບາຍ ບາຍເຊີ ບາຍບາຍ.